สูบบุหรี่มานาน คือมีอาการเหนื่อยถูกไหม
ครับผม
ไอด้วย
ไอด้วย
มีเสมหะด้วยไหมครับ
มีเสมหะด้วยครับ
เห็นตะกี้คุณบิ๊กแจ้งผมว่าตอนกลางคืนคุณพ่อชอบไอถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอเวลาคุณพ่อมีเสมหะเนี่ยมันเป็นสีอะไร
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาล
ครับผม
เวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ
ครับผม
แล้วพอเวลาคุณก็พ่อหลังกิน BETA X ประมาณแผงที่2 ถูกไหมแล้วผลลัพธ์เนี่ยที่คุณพ่อบอกเนี่ยก็คือเสลดจากสีน้ำตาลกลายเป็นสีอะไรนะฮะ
ครับ กลายเป็นสีขาวใสเลยครับ
กลายเป็นสีขาวใสมากขึ้น
แล้วก็ไม่เหนียว
ไม่เหนียวด้วย
ครับผมเสลดก็ไม่เหนียว
เหมือนขับออกมาเห็นคุณพ่อบอกว่าเสลดหายไปกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะที่คุณพ่อบอกผม
95%แล้วครับเสลดหายไปตอนนี้หายไป95%แล้วครับ
95% จริงนะครับคุณพ่อไม่โกหกนะนิดนึงครับเวลาที่คุณพ่อรู้สึกว่ากิน
ครับจริงครับ
BETA X เนี่ยแล้วไม่มีเสลด
ไม่มีเสลดจะน้อยมากเลยครับตอนนี้
น้อยมากไม่เหนื่อยด้วยถูกไหม
ครับผม
แล้วคุณพ่อรู้สึกยังไงฮะ
ก็รู้สึกว่าร่างกายจะแข็งแรงขึ้นครับผมออกกำลังกายก็ไม่เหนื่อยเร็วเหมือนเมื่อก่อน
นะฮะอันนี้ไม่ใช่การโฆษณาเกินจริงนะฮะ รีวิวหลายๆคนนะฮะผมมีลูกค้าที่รีวิวเนี่ยเป็นหมื่นๆคนนะฮะคุณไม่ต้องเชื่อคำรีวิวครับไม่ต้องเชื่อดาราท่านไหนที่กินนะฮะไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะคุณลองซื้อไปทาน1กล่อง กล่องหนึ่งตอนนี้มีโปรราคาไม่แพงฮะ400-590 บาทหลักร้อยฮะแต่ถ้าคุณมั่นใจและคุณจะมั่นใจเองครับเพราะว่ามันคือรีวิวของคุณที่คุณเกิดผลลัพธ์เอง